ปั๊มน้ำมัน หรือว่าสต็อกน้ำมันต้องเรียกว่าสต็อกน้ำมัน รถวัดเป็น100 คันนะครับ รถยนต์วัดเป็น100 คัน ถามว่า100 คันได้ยังไง บริจาคเยอะนะครับก็ หลวงตาก็บริจาคออกไปข้างนอกปีนี้น่าจะ 70 กว่าคันแล้ว ก็รถ เคลื่อนย้ายจากศาลา อันนั้นก็ว่ากันอีก มาใหม่วัดอยู่ที่ไหนนะวัดอยู่ที่ช่องเม็ก ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะช่องเม็กเป็น สปป.ลาวนะติดด่านช่องเม็ก คุณหลังแก้วฟ้าบวชพระ100ขอบคุณครับบวชพระ100นะครับ คุณฉันบัญชาบอกจะอยากจะสมัครเป็นเด็กปั๊มครับที่วัด เดี๋ยวรอมีปั๊มก่อนนะ
ปั๊มอะไร ฮะ ปั๊มอะไร
เอาครับหลวงตา ผมว่า จะมีคนใจบุญนะครับมาเปิดปั๊มน้ำมันให้ที่วัดนะครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็บอกเดี๋ยวจะสมัคร เด็กปั๊มให้เลยครับ
โล 1 2 3 4 5 6 7ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ ทำนั่นแหละเรียกว่ากรรมเนาะ กรรมคือการกระทำเนาะ ทำดีๆทำชั่วชั่ว อันนี้คือจามเนาะ เพราะฉะนั้น ผลของการกระทำนั่นแหละเรียกว่ากรรมเนาะ รับกรรม ทำก็เป็นกรรมเนาะ ผลของกรรมนั้นก็คือ สิ่งที่เราได้รับอยู่ทุกวันนี้นะ เหตุบังเอิญไม่มีในโลกเนาะ เกิดมามีวาสนา ได้เป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาหรือพบคำสอนอันเลิศอันประเสริฐนี้ จงรีบขนขวายนะ สมบัติในโลกนี้นะ ที่เป็นวัตถุของโลกยังไงก็นำไป สู่โลกหน้าไม่ได้ นะเป็นสัจธรรมเนาะ เอามาอาศัยมาใช้อยู่เพียงชั่วคราวเนาะ แม้แต่สิ่งที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ก็ล้วนเกิดจากการกระทำของเราไม่ได้เกิดจากการ ใครมาดลบันดาลนะ ใครมา ปลุกเสกให้เนาะล้วนเกิดจากกรรมเนาะ กรรมเป็นสิ่งที่ลึกลับเป็นสิ่งหรือเรียกว่าเป็นอจินไตยเนาะ นะเพราะฉะนั้น พวกเราต้องทำไว้สร้างเหตุที่ดีเนาะ ถ้าทำวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้นะ นะ หลวงตาเนี่ยสมัยโยมแม่ยังอยู่มีชีวิตอยู่เนาะ โยมแม่หลวงตาเนี่ย นะ ถ้าหลวงตาจะทาน10,000อย่างเงี้ย โอ้ย 5,000ก็พออย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม นี่คือการขัดลาภแล้วนะ หลวงตามีแต่เพิ่มให้นะ จริงๆสมัยเป็นโยมก็เหมือนกัน เมื่อก่อนไอ้ชัยเนี่ยเป็นนายกหรือเป็นอะไรของมันมาขอว่า ขอเงินไปจัดงานหน่อย สัก 20,000 เอาไป 30,000 เลยอย่างเงี้ย จะเป็นนิสัยอย่างเงี้ย นะ เพราะว่า <coughs> การทำงานบางทีเนี่ยนะหลวงตาคิดมองดูว่าเหมือนเราทำงานมันจำกัดไม่ได้ เหมือนจะทำกุฏิเนี่ยเราอาจจะบอกหลังละแสนอย่างเงี้ยหลวงตาจะบอกว่า150,000เพื่อมันบานมันบานงบมันบานปลายขึ้นมาเนาะ <coughs> มันก็จะ ไม่ต้องขัดข้องไม่ต้องไป วิ่งหาทำด้วยความสบายใจเนาะ นี่หลวงตาจะ ไม่จำกัดเหมือนกับครูบาอาจารย์บอกจะพิมพ์หนังสือสวดมนต์วัดปากกรุงสมัยก่อนนะ หลวงตาก็จะถามว่า ใช้เงินเท่าไหร่ครับตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ กี่หมื่นเล่มกี่พันเล่มสมัยก่อนเล่มละ40 บาทนะท่านบอกว่าเล่มละ40 บาทอยากทำเท่านั้นเท่านี้งบประมาณเฉลี่ยออกมาก็ประมาณ 250,000 สมัยก่อน อ้าวงั้นเอาไป 350,000เลยอย่างเงี้ยเผื่อไว้เลยอย่างเงี้ยท่านก็ได้ทำด้วยความสบายใจเนาะ เห็นไหมหลวงตาจะเป็นนิสัยนี้เนาะ ไม่จำกัดเนาะ เพราะฉะนั้น ความศรัทธาความอยากทำอยากให้เนาะหลวงตาเคยพูดตลอดผู้ให้ย่อมเหนือกว่าผู้รับฉันใดเนาะ <coughs> นะ เพราะฉะนั้นผู้ให้ย่อมเบากว่าผู้รับผู้รับนี่หนักนะเห็นไหม ให้ไปอย่างเงี้ย ด้วยกฎของธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นการมีน้ำจิตน้ำใจเนาะ นี่เห็นไหม ต่างคิดต่างมุมมองนะแต่เราไม่ใช่ว่า จะไปโกรธกันเกลียดกัน ต้องมีน้ำใจศาสนาพุทธเป็นศาสนา แห่งน้ำใจคนมีธรรมต้องมีน้ำใจ คนมีธรรมคือคนที่ทำลายอัตตาทำลายกิเลสอัตตาแหละคือกิเลส เบาบางลงนะมันก็จะมีน้ำใจเห็นไหมถ้าอัตตาเพิ่มขึ้นมันก็จะเห็นแก่ตัวเห็นไหมเนี่ยความเห็นแก่ตัววัดได้ที่อัตตา ยิ่งตัวตนหนาแน่นเท่าไหร่กิเลสหนาแน่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะทำลายตัวตนตัวเองมากเท่านั้นและก็เบียดเบียนคนอื่นมากเท่านั้นคือความเห็นแก่ตัว ทานเนี่ยเห็นไหมเป็นอาวุธ อย่างยอดเยี่ยมที่ทำลายความเห็นแก่ตัวนะทำลายอัตตานะ การให้ทานเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้น คนจะคิดว่าให้ทานแล้วอยากได้บุญไม่ใช่ ให้ทานเนี่ยเพื่อทำลายความอยากได้ มีคนถามหลวงตาว่าหลวงตาให้เนี่ยหวังอะไรไม่ได้หวังอะไร ไม่ได้หวังอะไรหลวงตาเนี่ย ให้ด้วยความอยากให้ อยากทานให้เพื่อความอนุเคราะห์ให้เพื่อความเกิดประโยชน์ยังประโยชน์ไปนะ ไม่ได้ให้เพื่ออยากได้บุญอยากได้โน่นได้นี่ไม่อยากได้ถ้าอยากได้อย่าไปให้เนาะ นะ จำไว้ การทานเนี่ยคือทำลายกิเลสทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายอัตตา ทานศีลภาวนาเนี่ยนะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย นะ เป็นอาวุธทำลายกิเลสนะ ทำลายความยึดมั่นถือมั่น นะ จำไว้ไม่ใช่ทานแล้วอยากได้อยากร่ำอยากรวยเนาะ ไม่อยากมันก็ได้หรอกนะ ทำชั่วเมื่อกรรมชั่วยังไม่ส่งผลมันก็เพลิดเพลินยิ้มแย้ม เมื่อไหร่ กรรมตัวนั้นตามทันมันก็ทุกข์ระทมตมตอมนะ จะไปเรียกร้องจากไหนล้วนแต่ตัวเองทำทั้งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น การภาวนาเนี่ยเราจะเห็นแจ้ง ที่มันไม่แจ้งเนี่ยคือมันอยู่ในม่านบางๆของความสงสัย นะ การเลิกม่านแห่งความสงสัยออกมาได้เนี่ยนั่นแหละเรียกว่าปัญญาญาณเนาะ จะเห็นตามความเป็นจริงเห็นแจ้ง ที่มันไม่แจ้งเนี่ยคือมันมีม่านบังอยู่เห็นไหม คืออวิชชาบังอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติสมาธิเนี่ยที่พระพุทธเจ้าพร่ำสอนนะ ไม่ใช่สอนให้ไป อยู่กับศพจับศพเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับศพอยู่แล้วไม่ใช่ร่างกายมึงเนี่ยศพยังเดินได้อยู่เนี่ยนะ จริงไหม ไม่ใช่ว่าเอาไปอยู่กับศพความกลัวสิ้นไปมันไม่มีสิ้นหรอกความกลัวไม่กลัวไม่กลัวอย่างหนึ่งมันก็กลัวอย่างหนึ่งมึงอะกลัวตายอะนะ จำไว้ อันสัปเหร่อ มันก็บรรลุธรรมหมดแล้วนะเห็นไหม ยังมาสอนตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยมีแต่โง่กันทั้งนั้นบรมมาโง่นะ นะ สอนให้เกิดปัญญา สอนให้เกิดปัญญาเนาะ โอ้โห กูก็เคยเห็นแต่โลกทิพย์นะเมื่อก่อน นะหนังสือโลกทิพย์หนังสือโลกแปลกอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มีการเอาโลกทิพย์มาสอนแล้วเห็นไหม ต่อไปก็ จะสอนแบบโดเรมอนล้วงเข้าไปมีกระเป๋านะ จินตนาการเรียกว่าหลงหลงนี่เขาเรียกว่าหลงนิมิต นะหลงนิมิตนะ เป็นจริงเป็นจังไม่ได้นะ วิปัสสนาไม่ใช่ไปอย่างนั้นวิปัสสนานะ วิปัสสนาจริงๆต้องให้เกิดปัญญาต้องเกิดสมาธิก่อน นะ เพราะฉะนั้นสมถะนะสมถะวิปัสสนามันไม่ต้องไปรู้ไปไล่ขั้นก็ได้ แค่มี สติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้นะ ก็ นิพพานก็อยู่ไม่ไกลแล้วเนาะอย่างนั้นละไกลเลยแล้วนะ ไม่ใช่ไกลอย่างเดียวละหลงเลยแหละนะ นะ แหมเนาะเห็นแล้วก็ นะ อย่างความ ไม่รู้อย่างปัญญาไม่ให้เกิดเนี่ยสอนให้กันหลงฮะ หลวงตาไม่ได้พูดนะหลงเต็ม1,000,000%เลยนะ ไปสอนอะไรของทิพย์ตาทิพย์มันไม่ต้องมีหรอก นะ พวกนี้ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ตัวเองนะทำร้ายตัวเองได้ซ้ำไป เห็นเทวทัตไหมอภิญญา6อภิญญา5สมาบัติ8ยิ่งกว่านี้อีกยังตกนรกอยู่เลยนะ จริงไหม นี่ เนี่ยซากศพก็คือเนี่ย อายังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละเนี่ยดูตรงเนี้ยอสุภะ นะ ไม่ใช่ไปเพ่งอยู่กับศพหรอกนะอสุภะเนี่ยนั่งพูดอยู่เนี่ยอสุภะ นะตดออกมันก็เหม็นอยู่แล้วฟันไม่ได้แปรงพูดออกก็เหม็นอยู่แล้วเนี่ยเต็มไปด้วยของสกปรกอสุภะมันก็อยู่ตรงเนี้ยธรรมะมันอยู่ในกายเนี่ย นอนกอดซากศพนะศพที่เดินได้อยู่เนี่ยนะ จะบอกให้นะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เพี้ยนไปหมดแล้วเนาะ นะ สอนกันไป นี่นะ เพราะฉะนั้นดึงสติกลับมานะ ดึงสติกลับมาเนาะ สอนอานาปานสติฝึกอานาปานสติเนี่ยสติปัฏฐานสี่ก็รวมอยู่ในอานาปานสตินี่แหละเนาะดูลมดูความคิดพิชิตกิเลสแค่นี้พอเนาะไม่ต้องไปดูอย่างอื่นรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่แหละนะคือปัญญาอันเลิศปัญญาญาณอันเลิศนะวิปัสสนาอันเลิศเนาะ <coughs> ขอให้ตั้งอกตั้งใจเนาะ ที่พูดให้ฟังเนี่ย ดึงสติกลับมานะ อย่าพากันไป <laughs> ลุ่มหลงกับของเล่นกิ๊กก๊อกนะ นะ เด็กๆเลยนั่นนะ เอา วันนี้ก็ให้พรแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามึงอยากได้ตาทิพย์มาหากูนะ <laughs> เดี๋ยวกูจะเจาะตาออกเลยไม่ต้องปิดหรอก <laughs> เอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปายันโดบรโสยัตถามณีโชติราโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ โอ้เมื่อวานเนี่ยมัน เห็ดแกงมาแต่ว่าบ่ได้ปรุงสั่นไม่กูกิน